สวัสดีครับ พิกัดเชิงขั้วเนี่ย Polar coordinate ในคลิปนี้เนี่ยนะ จะเรียนกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสมการในระบบพิกัดเชิงขั้วกับระบบพิกัดฉาก คลิปก่อนหน้านี้นะความสัมพันธ์ของจุด ในคลิปนี้ความสัมพันธ์ของสมการ กราฟและสมการในระบบพิกัดเชิงขั้วนะ ตำรานะ เปลี่ยนรูปแบบนิดนึงนะมองเป็น f ใหญ่ r เซตาเท่ากับศูนย์ความหมายก็คือ ย้ายข้างนะเอาพจน์ของ r เซตามาไว้ด้านหนึ่งและเรียกชื่อว่าฟังก์ชัน f ใหญ่ เท่ากับศูนย์ ในระบบพิกัดฉากนะตัวแปร x y ก็ย้ายข้างมารวมกันไว้ด้านหนึ่งเรียกชื่อว่า f ตัวเล็ก x y อีกด้านหนึ่งเท่ากับศูนย์นะ ประโยชน์ใช้งานที่เห็นชัดเจนตัวอย่างเช่นนะ ฟังก์ชัน f ตัวเล็กแทน x ด้วยลบ x สมการไม่เปลี่ยน ความหมายแฝงก็คือกราฟสมมาตรกับแกน y นะ f ใหญ่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะถ้าแทน r ได้ลบ r สมการไม่เปลี่ยน ความหมายแฝงก็คือสมมาตรในระบบของพิกัดเชิงขั้ว นะสมมาตรต่างๆในระบบพิกัดเชิงขั้วจะได้เรียนกันในคลิปต่อไปนะ ในคลิปนี้นะเอาเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างกราฟของสมการ ให้ f ตัวเล็ก x y มีสูตรเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองลบสี่ นะ f ตัวใหญ่ r เซตามีสูตรเป็น r ลบสองนะอยากรู้ว่านะกราฟของ f x y เท่ากับศูนย์มีกราฟเป็นรูปอะไรนะอยากรู้ว่ากราฟของ f ใหญ่เท่ากับศูนย์มีกราฟเป็นรูปอะไรนะเราก็มาดูนะ f ใหญ่ r เซตาเท่ากับศูนย์แทนค่า f ตัวใหญ่ลงไปแล้วนะเท่ากับ r ลบสอง ย้ายข้างมาก็ r เท่ากับสอง ความหมายก็คือนะจุดนะ r เซตา นะ มุมเป็นอะไรก็ได้แต่ระยะทางเป็นเลขสอง นะก็หมายถึงจุดต่างๆบนวงกลมรัศมีสอง รอบจุดขั้ว นะ f เล็ก x y เท่ากับศูนย์แล้วก็แทนค่าสูตร f ตัวเล็ก x y ลงไปนะ ย้ายข้างสี่มาด้านนี้นะมองเป็นสองกำลังสองความหมายก็คือ ในระบบพิกัดฉาก นะมีกราฟเป็นวงกลมจุดศูนย์กลางศูนย์ ศูนย์รัศมีสอง นะเพราะงั้น r เท่ากับสองในระบบพิกัดเชิงขั้ว x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสี่ ระบบพิกัดฉากมีกราฟเป็นรูปเดียวกันต่อไปก็จะดูนะว่าสมการในรูปแบบต่างๆนะว่า พิกัดฉากไปเชิงขั้วนะพิกัดเชิงขั้วกลับมาเป็นพิกัดฉาก มีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกันยังไง x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับเก้าในระบบพิกัดฉากเนี่ย แทนค่านะอันนี้ก็เก้าก็คือสามกำลังสอง x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองสูตรนี้มาจากคลิปก่อนหน้านี้นะ สูตรความสัมพันธ์ระหว่างจุดในระบบพิกัดฉากกับพิกัดเชิงขั้วนะ r เท่ากับสาม หรือ r เท่ากับลบสาม ถูกทั้งคู่นะ r เท่ากับสามนะนิยมใช้มากกว่านะเข้าใจง่ายกว่านะเลขบวก นะแต่ความหมายก็คือเราบอกว่ากราฟของ r เท่ากับลบสามมันก็วงกลม นะกราฟของ r เท่ากับสามก็เป็นวงกลมนะในที่ก็พูดว่านิยมใช้มากกว่าก็แล้วกันนะ r เท่ากับสาม กราฟรูปเดียวกันนะ รูปแบบทั่วไปนะ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ k กำลังสองเนี่ยสนใจกรณี k มากกว่าศูนย์นะ อันนี้ก็คือ วงกลมจุดศูนย์กลางศูนย์ ศูนย์รัศมี k r เท่ากับ k ในระบบพิกัดฉาก มีกราฟเป็นรูปเดียวกัน x ลบสามกำลังสอง บวก y ลบสามกำลังสอง เท่ากับสิบแปดเนี่ย อันนี้ก็ในระบบของพิกัดฉากก็คือวงกลมจุดศูนย์กลางสาม สาม รัศมีนะรู้สิบแปด นะ สมการวงกลมในระบบพิกัดฉากอันนี้เนี่ยนะเปลี่ยนเป็น สมการในระบบพิกัดเชิงขั้วนะจะมีรูปแบบเป็นอะไรเนี่ย x r cos theta y r sin theta กระจายสูตรแล้วนะ กระจายสูตรแล้วนะ sin กำลังสอง cos กำลังสองรวมกันนะดึงตัวร่วมออกมา sin กำลังสองบวก cos กำลังสองมีค่าเป็นหนึ่ง นะเอกลักษณ์ตรีโกณนะ ก็อ้างไกลนิดหนึ่งนะมาจากความรู้นักเรียนม.ต้น นะพยายามจะเน้นว่านะพื้นฐานนักเรียนม.ต้นพื้นฐานนักเรียนม.ปลายเนี่ย มันถูกใช้ใน พิกัดเชิงขั้วนะ และรูปแบบสมการนะขจัด x y หมดไปแล้วนะพอมาถึงบรรทัดนี้ นะ ลบ หก r นะ cos เซตาบวก sin เซตาย้ายข้างมาด้านนี้นะ r กำลังสองเท่ากับ หก r คูณกับ cos เซตาบวก sin เซตานะ r เป็นศูนย์ได้จุดนี้เห็นไหม r เป็นศูนย์จะได้จุดเดียวนะ ต่อไปสนใจกรณี r ไม่เท่ากับศูนย์ ก็หารตลอดไปเพราะรูปแบบสมการก็คือ r เท่ากับ หก คูณ cos เซตาบวก sin เซตาอันนี้คือการเปลี่ยนสมการจากพิกัดฉาก มาเป็นสมการในระบบพิกัดเชิงขั้วเป็นวงกลมนะ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ สาม สาม รัศมี square root สิบแปด x เท่ากับสามในระบบพิกัดฉากเนี่ยก็คือเส้นตรงสีน้ำเงินตัวนี้นะ x เท่ากับสาม x คือ r cos theta เท่ากับสามเนี่ยสนใจกรณี cos theta ไม่เท่ากับศูนย์ย้ายข้างมาหาร เป็น r เท่ากับสาม sec theta นะ x เท่ากับสามนะเปลี่ยนเป็นพิกัดเชิงขั้ว r เท่ากับสาม sec theta เส้นตรงแนวนอน y เท่ากับสองเส้นสีแดงตัวนี้นะถ้าอยู่ในระบบพิกัดฉากมันก็คือ y เท่ากับสองแทนค่า y เท่ากับ r sin theta นะสนใจกรณี sin theta ไม่เป็นศูนย์ย้ายข้างมาหารละนะกับเศษเป็นส่วนก็เป็น cosec นะ r เท่ากับสอง cosec theta นะ y เท่ากับสองในระบบพิกัดฉากนะพอเปลี่ยนเป็นพิกัดเชิงขั้ว r เท่ากับสอง cosec theta สมการเส้นตรง y เท่ากับ x แทนค่า y นะ r cos theta แทนค่า x r sin theta นะกลับข้างกันนิดนะ y คือ r sin theta x คือ r cos theta นะสนใจกรณี r ไม่เป็นศูนย์นะ r เป็นศูนย์นะได้จุดนี้อยู่แล้วล่ะนะบนเส้นตรง ถัดไปนะสนใจกรณีนะ sin เซตาไม่เป็นศูนย์ย้ายข้างมาหารนะมันก็คือแทนเซตาเท่ากับหนึ่งนะแทนเซตาเท่ากับหนึ่งนั่นนะนะมุมเซตาอาจจะเป็นพายส่วนสี่ ห้าพายส่วนสี่ เก้าพายส่วนสี่ ลบสามพายส่วนสี่ถูกทั้งหมดเลยนะแต่นิยมเลือกใช้ตัวนี้นะต้องบอกว่านิยมเลือกใช้นะกรณีจำเป็นจึงจะเลือกใช้เป็นมุมอื่นนะเซตาเท่ากับพายส่วนสี่เพราะการเปลี่ยนนะจากพิกัดฉาก y เท่ากับ x มาเป็นพิกัดเชิงขั้วนะเส้นตรง y เท่ากับ x เส้นตรงในระบบพิกัดเชิงขั้วคือเส้นตรงที่มุมเป็นมุมคงที่เซตาเท่ากับพายส่วนสี่นะเพราะฉะนั้นถ้า y เท่ากับ mx นะเราก็เลือกมุมเลยนะ arc tan m นะสมการเส้นตรงนะ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับหกนะเส้นสีแดงเนี่ยนะ y ศูนย์ x สอง x ศูนย์ y สามนี่เส้นตรงสีแดง แทนค่า x และ r cos theta แทนค่า y และ r sin theta นะดึงตัวร่วม r ออกไปนะสนใจกรณีที่วงเล็บนี้ไม่เป็นศูนย์นะย้ายข้างมาหาร เพราะกราฟนะหรือตัวสมการคือ r เท่ากับ หก หารด้วย สาม cos บวก สอง sin เซตา มันถ้ารูปแบบทั่วไปแล้วก็บอกว่าถ้าสมการเส้นตรง ax บวก by เท่ากับ c ในระบบพิกัดฉาก นะจัดรูปพิชคณิตใช้เอกลักษณ์ตรีโกณบ้างนะสมการในระบบพิกัดเชิงขั้วก็เป็นรูปแบบนี้นะ สมการพาราโบลาในระบบพิกัดฉากนะเราก็แทนค่านะ y คือ r sin เซตา x คือ r cos เซตานะ สนใจกรณี r ไม่เท่ากับศูนย์นะเพราะ r เป็นศูนย์ไม่ได้จุดนี้ไปแล้วล่ะนะ sin เท่ากับนะ r cos กำลังสองนะ ถัดไปก็ต้องพูดว่าสนใจกรณี cos เซตาไม่เป็นศูนย์นะ ย้ายมาหารนะใช้เอกลักษณ์ตรีโกณแล้วนะ sin ส่วน cos คือ tan นะ หนึ่งส่วน cos ก็คือ sec อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนสมการในระบบพิกัด ฉากมาเป็นพิกัดเชิงขั้วนะ ต่อไปนะเป็นการเปลี่ยนแบบย้อนกลับบ้างนะ กำหนดสมการในระบบพิกัดเชิงขั้ว ให้หาสมการในระบบพิกัดฉากนะ ก็ต้องมีการนะจัดรูปพิชคณิตกันบ้างนะ r คูณตลอดนะ นะถ้าพูดแบบคณิตศาสตร์ก็บอก r ไม่เท่ากับศูนย์คูณตลอดนะ r เป็นศูนย์น่ะมันมีอยู่แล้วนะได้จุดจุดหนึ่งอยู่แล้วล่ะนะ สนใจกรณี r ไม่เท่ากับศูนย์นะก็เอา r คูณตลอด r กำลังสองเนี่ย x กำลังสองบวก y กำลังสอง r sin เซตาคือ y ย้ายข้างมาลบ สี่ y นะกำลังสองสมบูรณ์ก็ต้องบวกสี่ทั้งสองด้าน อันนี้ก็กลายเป็นนะสมการวงกลมจุดศูนย์กลางศูนย์ สอง รัศมีสองนะ รูปแบบที่สัมพันธ์กันนะก็คือ r เท่ากับ สอง เค sin เซตา อันนี้ก็นะ x บวก y ลบ k กำลังสองเท่ากับ k กำลังสอง มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันนะแต่ว่า ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ k เป็นบวก k เป็นลบนะ r เท่ากับหกนะ cos เซตา r กำลังสองนะเอา r คูณตลอดอะนะ สนใจกรณี r ไม่เท่ากับศูนย์นะ r เป็นศูนย์มันผ่านจุดนี้อยู่แล้วล่ะนะ กรณี r ไม่เป็นศูนย์เห็นไหม r คูณตลอด r กำลังสองคือ x กำลังสองบวก y กำลังสอง r cos เซตาคือ x นะย้ายข้างมาลบ หก x นะบวกเก้าทั้งสองข้างก็กลายเป็นสมการวงกลมรัศมีสามจุดศูนย์กลางอยู่ที่ สาม ศูนย์ นะจุดศูนย์กลางที่สาม ศูนย์ นะ รูปแบบทั่วไปนะอันนี้เอาอย่างง่ายก็ k มากกว่าศูนย์ก็แล้วกันนะ เทียบกันนะ k ก็คือสามในตัวอย่างอันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า r เท่ากับ สอง เค cos เซตาเนี่ยโครงสร้างแบบนี้เนี่ยจะเป็นสมการวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลาง ทับแกน x นะ แนวคิดลักษณะนี้เนี่ยจะอธิบายละเอียดในคลิปต่อไปนะคือเห็นสมการแล้วนะสามารถระบุได้ว่ากราฟเป็นรูปอะไร คล้ายๆกับตอนที่เราเรียนพิกัดฉากในชั้นม.ปลายเนี่ย นะพอเจอ y เท่ากับ x กำลังสองจำได้ละพาราโบลานะ พิกัดเชิงขั้วก็เหมือนกันมันมีรูปแบบมาตรฐานของมันนะแต่ในคลิปนี้เนี่ยก็เอาเนื้อหาแต่เพียงว่าเปลี่ยนจากระบบพิกัดเชิงขั้วมาเป็นพิกัดฉากทำยังไง เปลี่ยนจากพิกัดฉากไปเป็นเชิงขั้วทำยังไงนะ สมการในระบบพิกัดฉาก r เท่ากับหกคูณ cos เซตาบวก sin เซตา r กำลังสองคูณตลอดเนี่ย r กำลังสองคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ย r cos เซตาคือ x r sin เซตาคือ y เนี่ย จัดรูปพิชคณิตแล้วเนี่ยมันก็ออกมาเป็นวงกลมเนี่ย จุดศูนย์กลางสาม สาม รัศมีนะ สามคูณรูทสอง พระรูปแบบของสมการในระบบพิกัดฉากกับ พิกัดเชิงขั้วมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน จัดรูป ไปกลับกันได้นะ ในคลิปนี้เนี่ยก็ให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสมการนะแล้วก็กราฟของสมการนะ ในคลิปต่อไปก็จะเป็นรูปแบบเฉพาะนะพบเห็นสมการในรูปแบบพิกัดเชิงขั้ว สามารถระบุได้เลยว่ามีกราฟเป็นรูปอะไรนะก็จะเรียนกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้เนื้อหาเอาเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ